ท่านนายอำเภอพระพุทธบาทก็มาด้วยครับสวัสดีครับ ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณบัญชา ชาวรินทร์เชิญเชิญด้านในเลยครับ ขณะนี้ ท่านผู้ว่า นะครับท่านก็สักการะทีกงเต็งนะครับให้กับเราคุณเอฟก็มานะครับนะครับคุณเอฟนะครับขวัญใจชาวเทศบาลเมืองท่านนายอำเภอพระพุทธบาทนะครับและอีกหลายๆท่านที่มาในงานวันนี้นะครับถ้าผมไม่ได้กล่าวนามท่านใดขออภัยด้วยนะครับ ครับก็มาในวันนี้เพื่อเป็นขวัญใจและกำลังใจให้กับ พวกเรา ชาว มูลนิธิเจ้าพ่อเขาตกนะครับก็ขอเรียนเชิญกรรมการทุกท่านนะครับที่อยู่ในศาลนี้ได้ออกทำการสักการะ องค์เทพศักดิ์สิทธิ์ของเราก็คือศาลเจ้าพ่อเขาตกของเรานะครับ มียีกงอยู่ตรงนี้นะครับยีกง คุณบัญชาโชติและคณะนะครับได้เดินทางมาถึงแล้ว นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดสวัสดีครับ คุณละวีเลิงทองนะครับ มานะครับมาร่วมในขบวน ในเทศกาลในครั้งนี้ นะครับ วันนี้ครับคุณนะ ครับขณะนี้ กำลังทักทายกับ ปีกงกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับกำลังทักทายเพราะฉะนั้นในส่วนของเกี้ยว นะครับ นะครับที่ศาลเจ้าพ่อเขาตก ทางมูลนิธิเจ้าพ่อเขาตกต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สระบุรี ท่านนายอำเภอ พระพุทธบาท คุณชนะนันทปัญญา และอีกหลายๆท่าน ที่มา ขบวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในครั้งนี้นะครับที่ได้ให้ความ สนับสนุน นะครับและมาสักการะ องค์เจ้าพ่อของเรานะครับ ก็เชื่อเลยว่าองค์เจ้าพ่อของนั้น รู้ใจนะครับว่าทุกท่านอยากได้อะไร นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด คุณหน่อยจะเป็นผู้ บอกแนวทาง เอาสำหรับเกี่ยวนะครับ สำหรับเกี่ยวนะครับฟังให้ดีนะครับเกี่ยวนะครับ ให้ฟังคุณเอ็มคนเดียวนะครับ คุณเอ็มคนเดียวนะครับ จะเป็นผู้ดูแลเกี่ยวนะครับให้คุณเอ็มเป็นผู้ดูแลนะครับ รับทราบนะครับจบนะครับ และสำหรับขบวนการ เดินสาย ให้ฟังจากหน่อย นะครับคุณหน่อยจะเป็นผู้ชี้นำ ให้เดินทาง นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและดูแลความสวยงาม นะครับ ขณะนี้ ท่านผู้ว่า อยู่ระหว่าง สักการะ องค์เจ้าพ่อเขาตกอยู่นะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับเราจะออกเดินทางกัน ครับขณะนี้ ท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นะครับกำลังสักการะองค์เจ้าพ่อเขาตก นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกเดินทาง นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับเพราะหลายๆท่านนั้น รอคอย ในขบวนของมูลที่เจ้าพ่อเขาตก ของเรา เพราะฉะนั้น ผมมองดูข้างนอกจะเริ่มแล้วนะครับเพื่อที่จะ จุดประทัด นะครับแต่ไม่เป็นไรครับพวกเราจัดเต็มเตรียมพร้อม เพื่อ เทศกาลกินเจของเรานั้น จะได้เกิดสุข แล้วก็ได้ประทานพรแผ่เมตตาให้กับชาวตลาด ให้ได้อย่างทั่วถึง นะครับ โอ้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ครับก็ก็ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับที่ให้ความร่วมมือ นะครับ แล้วก็ให้งานครั้งนี้นั้นเกิดความราบรื่น และ นะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คุณหน่อย คุณหน่อยเตรียมพร้อมนะครับคุณหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างคุณหน่อยสำหรับเที่ยวคุณ คุณเอฟนะครับเป็นจะเป็นผู้ดูแลเที่ยว นะครับให้ความชัดเจนคนเดียวนะครับสำหรับเที่ยวนะครับ และสำหรับยาลูกค้าเข้ามา เชิญครับเป็นสบายครับคุณคุณเปาเข้ามาเลยฮะเข้ามาเลยฮะ รีบรีบรีบหน่อยครับเพราะเวลามีจำกัดนะครับเวลามีจำกัดมาเชิญเลยครับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบเชิญข้างในเลยครับเชิญเชิญธุระอย่างอื่นอีกนะครับเพื่อความสะดวกและถ่ายภาพเลยครับมาเชิญครับถ่ายภาพมาเชิญครับ อ่าเชิญครับถ่ายภาพเลยครับบันทึกภาพไว้นะครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
หลายๆท่านนะครับที่ ได้มาร่วมในงานวันนี้ครับเตรียมพร้อมในการเดินทางเพื่อ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ว่า เป็นที่เรียบร้อยนะครับในของจากองค์เทพ ศักดิ์สิทธิ์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรับกันเต็มๆเลยครับรับมาแล้วอย่าให้ตกหล่นนะครับรับไป ขณะนี้ท่านอำเภอ ผู้ว่าขวัญใจของเรา ขอให้ทุกส่วนงานประจำที่เลยนะครับ ทุกส่วนงานประจำที่เลยครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางเพื่อประทานพรแผ่เมตตาให้กับชาวเมืองแบบจัดเต็มนะครับเราจะไม่มีคำว่าตกหล่นนะครับ เราจะจัดเต็ม ให้กับชาวเมืองพระพุทธบาท ขณะนี้ท่านผู้ว่านะครับก็ ไปไปโต๊ะรับบริจาคอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ท่านก็ได้บริจาคข้าวสารจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ นะครับวันนี้ก็ท่านได้อยู่ที่โต๊ะบริจาคอีกท่านก็ได้บริจาค และสนับสนุน ของมูลนิธิเจ้าพ่อเขาตกมาด้วยดีตลอดนะครับ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านนายอำเภอพระพุทธบาท แล้วก็ทางคุณเอฟรองนายกนะครับ รองนายกเทศมนตรีนะครับคุณเอฟที่มาร่วม ในงานคืนนี้ให้เกิดความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ดื่มน้ำไปก่อนครับ เพื่อความเย็นฉ่ำนะครับ เพื่อความเย็นฉ่ำนะครับ ครับผม ได้ครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าไปประชุมก่อนนะครับภารกิจถึงแม้ว่า จะมีมากท่านก็ไม่เคยละทิ้ง นะครับประชาชนของเราสวัสดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัย เจ้าพ่อคุ้มครองนะครับเจ้าพ่อเทพสถิตคุ้มครอง นะครับ ครับท่านในอำเภอนะครับ ครับ นายบอกเป็นพวกเราจริงๆนะครับ ไม่เคยละทิ้งพวกเรา เดี๋ยวพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขบวนแห่ พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ประชาสัมพันธ์ด้วยเอาของเราเราจัดเต็มนะครับจัดเต็มนะครับเดี๋ยวผมก็